กัมพูชาโต้ไทยบอกสุดผิดหวังไม่มีใครช่วยเหลือกัมพูชาแล้ว ยู เอ็น เอส ซี ก็ไม่เหลียวแลกัมพูชาเลย ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับนางมาลีเจียโสตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้กล่าวตอบโต้กับฝั่งไทยอย่างรุนแรงโดยบอกว่าฝั่งของไทยเนี่ยลุกคืบเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาและส่งกำลังทหารขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่ต้องการจะโจมตีกัมพูชาและไทยเนี่ยยังมีมาตรการต่างๆอีกมากมายเพื่อต้องการให้กัมพูชาเนี่ยตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิมแม้กัมพูชาจะพยายามสนับสนุนมาตรการต่างๆเพื่อลดความตึงเครียดและความขัดแย้งแล้วก็ตามจากการที่นายมาริสเสงี่ยมพงศ์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยได้ไปร่วมประชุมกับทาง ยู เอ็น นะครับแล้วไทยเราก็นำเอาหลักฐานต่างๆมากมายว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยโจมตีใส่พลเรือนและทำผิดกฎของการสู้รบหรือกฎหมายระหว่างประเทศมากมายหลังจากนั้นไม่นานครับทางกองทัพกัมพูชาโดยนางมาลีเจียโสตาเนี่ยซึ่งอดีตนี่เมื่อสักสิบปีที่แล้วนี่เธอเป็นกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปของกัมพูชานะฮะใช้เวลาแค่สิบปีครับไต่เต้าขึ้นมาเป็นนายพลสามดาวได้เลยโดยเธอได้บอกว่าจากคำกล่าวของประเทศไทยซึ่งมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเพิ่มเติมในบริเวณจังหวัดตราดและจันทบุรีและในที่สุดเกาะกงและโพธิ์สัตว์ของกัมพูชาก็ถูกทหารไทยเริ่มโจมตีนั่นรวมไปถึงบริเวณชายแดนของจังหวัดบันเตียเมียนเจยด้วยโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานี่นะฮะยังได้มีการกล่าวถึงการเตรียมการของทหารฝั่งไทยว่าสิ่งนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าฝั่งไทยนั้นมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะโจมตีกัมพูชาซึ่งฝั่งไทยนั้นมีความแข็งกร้าวและต้องการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชามากยิ่งขึ้นตัวนางมาลีเจียโสตาเองก็เลยเรียกร้องนะครับไปถึงประชาคมระหว่างประเทศและมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรวมไปถึงชาว ASEAN ทั้งหลายรวมถึงภาคีของกัมพูชาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ร่วมกันช่วยประณามไทยอย่างรุนแรงจากการรุกรานของไทยต่อกัมพูชาในครั้งนี้โดยตัวเธอเองเนี่ยย้ำนะฮะว่ากัมพูชาเนี่ยยินดีจะเข้าสู่การแก้ไขโดยสันติวิธีนะซึ่งอย่างไรก็ตามครับในขณะนี้ทางกัมพูชาเองเนี่ยขอสงวนสิทธิ์ในการใช้กำลังเพื่อปกป้องตนเองตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของสหประชาชาติเพื่อปกป้องประชาชนและอธิปไตยรวมถึงบูรณภาพแห่งดินแดนพูดง่ายๆก็คือเขาขอให้ไทยเราหยุดยิงแต่เขาจะขอยิงต่อนะฮะในขณะเดียวกันนะครับนายซุมซอนลีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะฮะยังได้กล่าวว่าในสภาวะฉุกเฉินเช่นนี้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยควรจะร่วมกับกัมพูชาเพื่อเรียกร้องเงื่อนไขให้ไทยหยุดยิงโดยทันทีและหาทางแก้ไขปัญหาโดยสันติ ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่าในการจัดประชุมฉุกเฉินเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยได้พยายามชี้แจงเรื่องของการที่ไทยเนี่ยโจมตีกัมพูชาโดยไทยเนี่ยใช้เครื่องบินขับไล่ที่มีระเบิดลูกปลายและอาวุธนี้เนี่ยมันทันสมัยเกินไปอย่างไรก็ตามผู้แทนถาวรของไทยประจำสหประชาชาติก็ได้ตอบโต้เช่นกันโดยให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะกัมพูชาโจมตีไทยก่อนและกัมพูชาโจมตีใส่พลเรือนซึ่งมันผิดกฎของ ยู เอ็น อย่างชัดเจนนะฮะซึ่งหลังจากที่ฝั่งไทยของเราได้พูดไปแล้วฝั่งกัมพูชาก็เงียบกริบและทำอะไรไม่ได้เพราะหลักฐานของเรามันชัดเจนเอาเสียมากๆนะครับจากกรณีดังกล่าวนะครับภาพข่าวที่ปรากฏขึ้นบนสื่อและกระจายไปทั่วโลกชาวโลกเขาก็รู้ดีครับว่าฝั่งกัมพูชานั้นทำอะไรกับไทยเราก่อนและพวกเขาเนี่ยก็วางแผนผิดครับคิดว่าไทยเราจะไม่ใช้อาวุธหนักเหมือนการรบกันเมื่อปี ห้าสี่ ที่มีการประทะกันแบบตัวต่อตัวเต็มที่ก็ใช้แค่ปืนใหญ่แต่พวกเขาลืมไปว่าในครั้งนั้นไทยเราใช้อาวุธปืนใหญ่แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้มาตรการต่อไปเพราะฝั่งกัมพูชาขอเจรจาและไทยเราก็ใจอ่อนยอมเจรจาเสียก่อนในครั้งนี้ครับทางฝั่งกัมพูชานั้นได้มีการออกมาปฏิเสธข่าวจากทางฝั่งไทยของเรานะครับว่าไทยเราเนี่ยได้ยิงทหารกัมพูชาตายเป็นร้อยโดยฝั่งกัมพูชาบอกว่าจริงๆแล้วนะทหารกัมพูชาน่ะตายแค่ห้านายแล้วก็บาดเจ็บแค่ยี่สิบเอ็ดเองส่วนพลเรือนของเราน่ะตายแปดเจ็บไปห้าสิบนี่ต้องการเกทับบับแหลกใส่ฝั่งไทยของเราเลยนะฮะโดยฝั่งไทยของเราเนี่ยก็มีทหารเสียชีวิตไปห้านายเช่นกันนะครับข่าวจากในพื้นที่เนี่ยบอกเลยฮะว่าทหารน่ะตายมากกว่าห้านายครับเอาเท่าที่แอดนับที่เขา อาร์ ไอ พี กันเนี่ยมันก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าแล้วนะฮะแต่ทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงบอกว่าทหารตัวเองเสียชีวิตแค่ห้านายเท่านั้นคือจริงๆวิธีการนับของกัมพูชาเนี่ยมันก็มั่วมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นการนับการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยคนคนนึงไปเที่ยวสามเมืองเนี่ยเขานับเป็นสามคนเลยนะฮะไม่ได้นับเป็นหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นระบบการนับของกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะมั่วนะฮะแล้วก็เข้าข้างตัวเองนะฮะส่วนทางฝั่งของเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามก็เกิดความสงสัยครับโดยมีชาวเวียดนามคนหนึ่งนะฮะได้ออกมาโพสต์ระบายความสงสัยกับตัวเองนะครับว่าทำไมกัมพูชาถึงมีปัญหากับไทยอยู่เรื่อยแต่กับเวียดนามเองกลับไม่มีปัญหาเลยโดยการเจรจาชายแดนระหว่างเวียดนามและกัมพูชาจบลงด้วยดีทางฝั่งกัมพูชายินยอมเวียดนามโดยง่ายโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะฮะอย่างที่เราชาวไทยก็ทราบกันดีนะครับว่าเวียดนามนั้นเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของกัมพูชานะครับและกัมพูชาเองก็ไม่เคยหือเลยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของเกาะฟูกวกนะครับแล้วก็พื้นที่พิเศษนะฮะที่ทางกัมพูชาเคยจะร่วมพัฒนาเป็นแหล่งเศรษฐกิจพิเศษโดยยกพื้นที่ให้เวียดนามไปบริหารจัดการลาวเป็นคนออกตังกัมพูชายืนรอเก็บผลประโยชน์เฉยๆอย่างที่นายกฮุนมาเน็ตเคยบอกและสุดท้ายก็ยกเลิกพื้นที่ ซี แอล วี ไปในที่สุดเพราะชาวกัมพูชาต่อต้านว่าตัวเองจะเสียอธิปไตยสุดท้ายการเจรจาชายแดนระหว่างเวียดนามและกัมพูชาทำให้กัมพูชาต้องเสียดินแดนไป และพวกเขาก็เลือกที่จะมาหาเรื่องฝั่งไทยของเราเพื่อกลบข่าวการเสียดินแดนให้กับเวียดนามนั่นเองนะครับโดยในการศึกครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับทางฝั่งของกัมพูชานั้นเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวกะได้นกหลายตัวเลยครับแต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งไทยของเราไม่เล่นตามเกมของพวกเขาและโจมตีกลับใส่พวกเขาอย่างหนักไทยเรายังเก็บอาวุธหลักหนักๆของเราเอาไว้อีกหลายรายการนะครับเพื่อที่จะใช้ตอบโต้กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นกิฟเพนนะฮะแล้วก็อาวุธทางทะเลอีกหลายๆอย่างรวมไปถึงการโจมตีแบบเต็มรูปแบบเข้าใส่กัมพูชาเนี่ยไทยเรายังไม่ได้เริ่มเลยนะครับนี่ยังเป็นการปะทะกันที่ชายแดนเท่านั้นยังไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นสงครามและสิ่งนี้ครับชาวกัมพูชาเองก็เริ่มหวาดหวั่นและหวาดกลัวครับหลังจากผ่านไปสามวันของการประทะชาวกัมพูชาก็เริ่มอยากเจรจากับฝั่งไทยเราแล้วแต่ฝั่งไทยของเรานั้นไม่ยอมครับพวกเขาดิ้นรนอย่างหนักนะฮะเจรจาติดต่อโทรสายไปหานายอันวาอิบราฮิมนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆเพื่อขอเจรจากับฝั่งไทยแต่ฝั่งไทยเราไม่ยอมหลังจากที่ชาวกัมพูชาหวังอย่างมากเลยนะครับว่าสหประชาชาติเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือตัวเองเอากองทัพ ยู เอ็น เอส ซี มาช่วยตัวเองรบแต่สุดท้ายไม่มีครับทางฝั่งของสหประชาชาติบอกว่าให้สองฝ่ายไปตกลงกันแบบทวิภาคีนะ ส่วนข่าวที่ว่าฮุนเซนนั้นหนีออกนอกประเทศไปแล้วตอนนี้ดูเหมือนมันจะเริ่มเป็นความจริงเข้าไปทุกทีแล้วครับด้วยแผนที่เขาเตรียมออกมาวางแผนเอาไว้ว่าตัวเองนั้นบัญชาการรบอยู่ในบ้านนะไม่ได้ไปไหนดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ความจริงณปัจจุบันนี้อดีตผู้นำกัมพูชาจะไปหลบอยู่ที่เกาหลีใต้ครับหลังจากที่พยายามจะบินไปลงที่ประเทศจีนแต่จีนนั้นไม่ยอมรับครับเพราะการรับกัมพูชาเข้าไปอยู่ในอ้อมอกจะยิ่งทำให้พวกเขาเสียหายมากขึ้นซึ่งโดยปกตินะฮะฮุนเซนนี่ไม่ยอมให้ Facebook ตัวเองว่างเว้นอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องออกมาแพร่มโชว์ศักยภาพแอดย้ำอีกทีนะครับว่าข่าวเรื่องนี้ยังเป็นแค่ข่าวแว่วๆมาเท่านั้นยังไม่ได้รับการยืนยันจากฝ่ายใดโดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชาเองปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่จริงแต่ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนเองเงียบมาหลายวันแล้วครับเจ้าตัวนั้นโพสต์แต่ข่าวอื่นๆแทบจะไม่มีรูปตัวเองปรากฏอยู่บน Facebook เลยมีแต่ภาพของลูกชายที่ออกไปตรวจเยี่ยมชาวกัมพูชาที่ร่วมกันบริจาคโลหิตเท่านั้นคาดการว่าฮุนมาเน็ตฮุนมานีฮุนมาลีคงจะส่งพ่อของตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพราะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็เป็นการสรุปข่าวนำเอาข่าวมารวบรวมรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่แอดนำมารายงานวันนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ